สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆ ครับ วันนี้แอดมินกับข้าวยามแลงครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเยียะเมนูพิเศษครับวันนี้นะ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวครับ เหมาะขนาดครับวันนี้ ปัดโตโตโต มาผ่อกั๋น นี่ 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 ปัดโต กระดูกไขข้อมันครับ เดี๋ยวไปต้มสุกครับ ปัดโต อันนี้บุบ ไอ้ตุ๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกิ๋นตังในมันตวย เหมาะขนาดครับ อันนี้ก็จะเป๋นตี๋นไก่ และกระดูกอ่อนนะครับ นี่ ใส่ไปหื้อหมดหื้อสิ้นครับ เดี๋ยวน้ำพริกนี่เฮามาโขลกเองครับ แล้วก็จะมีหมูสับ นี่ หมูสับเฮามาใส่ตวยหื้อน้ำมันเข้มข้น น้ำมันนัวๆ ครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดบ่ได้ก็คือดอกงิ้วครับ นะ ดอกงิ้วเหมาะขนาด พริกเนี่ยเฮามาแจ่น้ำครับ ไปต๋ำแจ่น้ำครับ นี่พริกแดงจินดา แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ครับ มาหั่นๆๆๆ เนี่ย อันนี้ครับ อันนี้ก็แหมอย่างครับ ถั่วเน่านะ ขาดบ่ได้ เอาไปอิงไฟมาตะกี้เรียบร้อย ถั่วเน่าครับ สองแผ่นใส่ไปเลย อันนี้ก็หอมแดงหอมขาวครับ เป๋นเครื่องแกงครับ แล้วคะนอครับ เฮาใส่ไปสองก้อน ฮากผักชีครับ ใส่ไป อันนี้ก็มะเขือส้มเนี่ย ใส่ต๋อนสุกเนาะ แล้วก็นี่ครับ หนมเส้น <laughs> ขาดบ่ได้ก็คือหนมเส้นครับ มาครับ เดี๋ยวเฮาเอากระดูกหมูครับ เดี๋ยวไปใส่หม้อก่อนครับ ใส่คะนอไปก่อนครับ สองก้อน นี่ แล้วกระดูกหมูครับ ใส่ไปครับ ปัด ตอนใหญ่ๆ เหมาะครับ ตุ๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกิ๋นตังในไป ไขข้อมันครับ เหมาะขนาดเนาะ เหมาะขนาด เหมาะขนาด วันนี้กับข้าวยามแลงย้ายมาเยียะตังนอกไปเด้อ มาเยียะนอกบ้านครับ วันนี้นะ เยียะในบ้านมันบ่สะดวกครับวันนี้ ครัวหลายแก่ครับ กับก๋านทำวัตถุดิบ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวตี๋นไก่เฮาก็ใส่มะลูน รอน้ำมันเดือดแหมกำ ตี๋นไก่เฮาใส่มะลูนครับ ละไว้นี่ครับ เดี๋ยวจะไปต๋ำน้ำพริกกั๋น หอมขาวครับ ใส่ไป พริกแห้งครับ นี่พริกแห้งแจ่น้ำเรียบร้อยนะ เกลือครับ 1 จ๊อน ใส่ไป ต๋ำเลยครับ ต๋ำเลย เพราะว่าเฮาใส่เกลือ ใส่อะหยังก็ หอมขาว แล้วก็พริก เฮาไปแจ่น้ำมันก่อนเนาะ มันจะต๋ำง่าย สูตรนี้หมอเอี้ยะครับ นะครับ ต๋ำเอาเล็กๆ ครับ เอาใส่ถั่วเน่าเลยครับเนี่ย บิ เดี๋ยวโขบเป๋นโขบใส่ไว้ครับ ขาดบ่ได้นะถั่วเน่านะ น้ำเงี้ยวมันต้องใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่นครับ ไปอิงไฟหื้อมันหอมๆ ครับ ใส่ อันนี้ก็หยอกสองแผ่นเลย เอา รสชาติจะได้กลมกล่อมครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวตี๋นไก่ ใส่กระดูกหมูพร้อม ปัดโธ่ เหมาะครับ เหมาะ แลงนี่นะ ตำเข้ากั๋นครับ เอาจ๊อนคลุกๆๆ หน่อยครับ น่ากิ๋น ถั่วเน่ามันตึงออกเลยครับนี่นะ หอมแดงครับ ใส่ไปเลย ใส่ไป ตำครับ หอมแดงนี่ก็เพิ่มรสชาติ ความหอมหวาน หอมแดงนะ เหมาะขนาด เอาเหลียกๆ ครับ เอามันเหลียกๆ เอาเนาะ วันนี้จะเอาแบบเข้มข้นเลยนะครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนาะ เอาละ เฮาใส่กะปิครับ วันนี้นะ กะปิ ใส่กะปิไปครับ ประมาณจ๊อนพูนๆ หน่อย หอมโซะ หอมโซะ ตำครับ เดี๋ยวเฮาต้องเอาน้ำพริกเนี่ยไปผัดนะครับนะ ใผตี้ยังบ่จ่างเข้ามาดูได้ครับ ในกับข้าวยามแลงครับ ขนมเส้น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ ตี๋นไก่ ปัดโธ่ มา ปอแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานครับ มาครับ เฮามาดูกระดูกหมูตังนอกก่อนครับ ได้ตำน้ำพริกลาบไว้หั้นครับ อันนี้ใส่หื้อมันเปื่อยๆ อันนี้เริ่มได้ตี้แล้ว แต่ยังบ่เปื่อยครับ เดี๋ยวเฮามาใส่ตี๋นไก่ลงไป ตี๋นไก่ครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยว ไอขึ้นจุ่งจุ่งจุ่งครับ เหมาะขนาดครับ เพราะเราพอจะเต็มหม้อนะ อันนี้ผมใส่น้ำกึ่งหม้อนะครับเด้อ ใส่ไปนะ ดูผ่อมันจะเข้มข้นขนาดไหนครับ เนาะ มา เดี๋ยวมาดูกั๋นต่อครับ เอาไปผัดน้ำพริกก่อน มา สูตรเดิมๆ ครับ ตั้งกระทะจุดแก๊สใส่น้ำมันไป อันนี้กระทะทอดไข่ตะตองเลย ใจ๊ได้อยู่ ใจ๊ได้อยู่ <laughs> น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับ ตี้เฮาโขลกตะกี้ครับ ใส่ลงไปผัดครับ ผัดหื้อหอมๆ ครับ นี่นะ เริ่มหอมขึ้นแล้วครับ ตั้งดังจืดๆ ครับ ตึงถั่วเน่า ตึงกะปิครับ หอมแดงหอมขาวพริกแห้งเนาะ เข้ากั๋นได้ดี เอาหมูสับครับ ลงไปรวนครับ เดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มข้นครับ ขึ้นครับ นี่ ตี้ขาดบ่ได้นะ เดี๋ยวน้ำล้างครกนี่นะ เอาใส่ตวยนะ ปัดโธ่ คือเลยนะครับ นี่ รวนหมูสับหื้อมันสุกๆ ครับ นี่ครับ สีสันแดงปะลึกปะลึงครับ เหมาะขนาด นี่ครับ ใผตี้เยียะบ่จ้างนะครับ น้ำเงี้ยวเนาะ มีหื้อดู มีหื้อชมครับ ในกับข้าวยามแลงนะครับเนาะ เสิร์ชเข้าไปดู ในยูทูบก็มีครับ กับข้าวยามแลง มีหลายอย่าง มีหลายเมนูครับ ลองเข้าไปดูกั๋นเนาะ ใผตี้ทำกับข้าวบ่เป๋นเนาะ มา ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยครับ ของแท้ ของแท้นี่นะ น้ำพริกติดป๋ายจ๊อนครับ หูดมันลงมา เดี๋ยวเฮาเร่งแก๊สหื้อหน่อยครับ อันนี้ เอาหมูมันสุกครับ หื้อมันแตกออกจากกั๋น อ่ะ โอเคละ ปอละครับ เนี่ย เอาละไว้นี่ เดี๋ยวไปดูตังนอกกั๋นครับ ตี้ต้ม <coughs> กระดูกหมูตี๋นไก่ไว้ไปตังใดครับ เริ่มเปื่อยหรือยัง ปิดแก๊สเลย มาครับ มาดูกั๋นครับ เปื่อยหรือยัง มาเลย ปัดโธ่ เดือดบดบดบดแล้วครับ พอดู เหมาะขนาด เหมาะขนาดครับ อันนั้น นี่ครับ ไขข้อมันครับ นี่ เอาน้ำพริกตี้เฮาคั่วตะกี้ครับ ใส่เลยครับ นี่ มาดู แดงปะลึกปะลึงครับ น้ำล้างครับ กระทะ ล้างไปครับ นี่ ใส่ไป คนผ่อกั๋นนี่ เอาละ ไว้นี่หื้อมันเปื่อยๆ สักกำ เดี๋ยวเฮามาปรุงเครื่องกั๋นครับ เอาละ หอมโซะ หอมโซะ เข้มข้นครับ อันนี้เข้มข้น อันนี้ก็ผักกับครับ เฮาเตรียมพร้อม นี่ ผัดเถาะ ผัดเถาะ เดี๋ยวจะไปเจียวหอมแหมกำนะ เอาเหมาะขนาดครับ นี่มะนาว ต้นหอมผักชีอย่างนี้ กะหล่ำ กะหล่ำครับ มะถั่ว มะแตง สุดยอดครับ แลงนี่ วันพูกวันหยุดด้วย ผัดเถาะ เดี๋ยวก่อยมาดูกั๋นครับ นี่ครับ เดือดบดบดบดแล้วครับ เหมาะขนาด เหมาะขนาดครับ ยังบ่เปื่อยดีแต๊เตื้อเนาะ อันนี้เนาะ จะต้องรอเปื่อยแหมสักกำครับ ไอ้ต๋อนนี้เฮามาใส่ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วตี้เตรียมไว้ ใส่ดอกงิ้วครับ นี่กว่ามันจะสุก กว่ามันจะเปื่อยครับ ดอกงิ้วนะ เฮาแจ่น้ำไว้ ผมไปล้างน้ำมาสองสามน้ำก่อนนะ ดอกงิ้วนะ นี่ เอาละ นี่ครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวครับ ใส่เอาเปิง <laughs> ฮ้องจื้อมันน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวใส่เอาเปิง นี่ครับ คนครับ ตี๋นไก่นี่เริ่มเปื่อยนะครับ เพราะว่าตี๋นไก่นี่จะเปื่อยก่อนหมู่กระดูกหมู่หยังเนาะ ผมก็เลยเลือกจะใส่ตี๋นไก่มาลูนครับ เฮาใส่กระดูกไปก่อน หื้อกระดูกมันเปื่อยๆ หน่อย บ่ใจ้ว่าเปื่อยครับ ใส่ไปสักกำครับ เฮาบ่ได้คนนักครับ เดี๋ยวเนื้อมันจะเละ บ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลาครับ เฮามาปรุงเครื่องเลยครับ เกี๊ยวใส่คนอร์ไปสองจ๊อนละ อันนี้รสดีครับ ใส่ไปครับ หนึ่งปาก ใส่ไป แล้วก็ผงชูรส จ้อนนึ่ง จ้อนน้อยๆ นะ แล้วก็เกลือครับ นี่ใส่เกลือไป จิ้มผ่อครับ ต๋ามมักต๋ามชอบ ปรุงไปจิ้มไปครับ ขาดเหลือหยังเฮาได้เติมได้ ค่อยๆ ใส่ไปเนาะ ถ้าใส่นักล้ำจะเก็มไปเหียครับ แล้วจาก อันนี้ซอส บ่ใจ้หยังก็ ซีอิ๊วขาว ใส่ไปครับ ปอ น้ำป๋า เฮาก็ใส่ไปตวย เพื่อมีรสชาติครับ ปอ ตอนนี้เฮาก็ก๋นผ่อครับ ก๋นไปตางใด นี่ เอาละ เหมาะขนาดครับ กระดูกเป๋นตี๋น เป๋นตี๋นครับ ตี๋นไก่ก็ ใผจองกิ๋นได้เลยครับ ตี๋นไก่นะ เหมาะขนาด ขอจิ้มผ่อกำครับ ขออนุญาต เอาละครับ จับเบ๊ะแล้วครับผม เหมาะขนาดครับ รอมันเปื่อยๆ แหมครับ ซ้ำกึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกั๋น ไป ปิดฝาไว้ เฮา มาเลยครับ มาดูกั๋นครับ เป๋นจั่งใดครับ ปัดโธ่ เหมาะขนาด น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เนื้อเริ่มเปื่อย นี่ เอาเนาะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวครับ อันนี้น้ำเงี้ยว ปัดโธ่ กระดูกไขข้อมันครับ เหมาะขนาด ผมตุ๊บไปตะกี้ครับ โอ้ ไอ ได้ไอมาขึ้น เอาเนาะ คือครับ ลำแน่นอนครับ แลงนี่นะ เดี๋ยวเฮามาใส่มะเขือส้ม มะเขือส้มไปครับ ใส่มะเขือส้มไป คือมะเขือเทศครับ รสชาติได้ละ นี่ เหมาะ เหมาะ เหมาะครับ มาเพ่ครับ เดี๋ยวผมจะเยียะสูตรเกาเหลาครับ ใส่ผักไป นี่ มะแตงครับ ขออนุญาตใจ๊มือนะครับเด้อ สูตรเกาเหลา สูตรเกาเหลา หอมโซะ มะถั่วครับ บีบเป๋นก้อมเป๋นก้อมครับ มะถั่ว นี่ เอาละครับ มา เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยครับ ตี๋นไก่ก่อนเลยครับ โอ้โห เหมาะ นี่ สูตรเกาเหลา สูตรเกาเหลา ตี๋นสักสองตี๋นนึ่ง แล้วก็กระดูกครับ กระดูก กระดูกอยู่ไหนเนาะ นี่ใส่ไป หอมโซะครับ หอมโซะ ผ่อดู น้ำมันเดือดบดบดบดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เอาละ เดี๋ยวขอจิ้มก่อนนะครับ นี่ เป๋นจั่งใด เหมาะขนาดครับ บ่ค่อยเปื่อยด้วยแต่ ถ้ารอนี่ก็ไทยพุ้นอะ วันพูกพุ้นอะ ไทยได้กิ๋นครับ นี่ครับ เรียบร้อย เป่าหาก่อนเด้อ ก่อนเอาเข้าปากนะ ปะโถ ฮ้อนนะเฮ้ย อื้อหือ จางครับ โอเคครับ กับข้าวยามแลงวันนี้ครับ เมนูครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับเนาะ ได้จบลงครับ ทำกิ๋นกั๋นได้ครับ ง่ายๆ ครับ บ่ยากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ใผตี้อยากกับข้าวบ่จ่างนะครับ อยากทำน้ำเงี้ยวอะหยังกิ๋นครับ เข้ามาดูในเพจกับข้าวยามแลง หรือว่าในยูทูบกับข้าวยามแลงครับ เสิร์ชเข้าไปเนาะ ก็จะเห็นเลย มีหลากหลายเมนูครับ บ่ว่าจะเป๋นอาหารเหนือ อาหารภาคกลาง ภาคใต้มีหมดครับ ภาคอีสานก็มี โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ตี้กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ